จากเมื่อวานที่ผมได้ลองตัดดูเนี่ย ผมได้ข้อสงสัยสองอย่างสำหรับเจ้าเลื่อยตัวนี้สำหรับผู้ใช้งานก็ไม่มีทางรู้นอกจากผู้ที่ผลิตและเข้าใจเลื่อยตัวนี้อย่างลึกซึ้งสิ่งที่ผมเจอนะครับอย่างแรกเลยคือหนึ่งเลยนะระบบของน้ำมันเนี่ยตัดจนน้ำมันหมดน้ำมันไม่เหลือเลยแล้วปรากฏว่าอะไรบางอย่างเกิดขึ้นรู้ไหมสองคือไม้อันเนี้ยมันใหญ่เกินหน้าบาร์นี่มากเลยนะครับตรงนี้บาร์โซ่ สิบเอ็ดจุดห้า หรือ สิบสอง เนาะแต่ไม้เนี่ยนู่นเลยไปถึง สิบหกอ่ะปกติจะต้องใช้บาร์สิบหกในการตัดไม้ท่อนนี้ถึงจะตัดได้ไปนั่งคิดไปนอนคิดมาแล้วเมื่อคืนนี้ว่าจะตัดยังไงให้มันง่ายน้ำมันหมดแต่เรายังกดต่อได้ไป เดี๋ยวจะเห็นว่าตัดตัดไปเนี่ย คือเจ้าน้ำมันเขา ก็จะเริ่มแห้ง แล้ววิธีการตัดที่ผมจะมอบให้ สำหรับไม้ใหญ่ๆ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆชมไปพร้อมกัน เริ่มหยุดแล้วเริ่มหยุด แต่ยังตัดได้ นี่คือ ไม่มีน้ำมันก็ยังตัดได้อีกเสร็จแล้วนะครับนี่คือครึ่งหนึ่งแล้วที่ผมตัดไปจนถึงตรงนี้ เสร็จแล้วผมจะหมุนมาอีกครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อเอารอยตัดนี่แหละเห็นปะที่มันอยู่ด้านล่างนะครับวิธีนี้ก็จะง่ายกว่า โดยที่ผมจะไม่ตัดคลิปนี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนเห็นเลยว่าประสิทธิภาพของตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยว หันมานะครับมันก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้แต่จะทำให้เพื่อนเห็นประสิทธิภาพของเลื่อย Masaru นะครับสี่สามศูนย์ตัวนี้ เรียบร้อย ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับวิธีนี้ แล้วเพื่อนๆสังเกตไหมเวลาที่ผมตัดไปอ่ะเมื่อกี้จังหวะมันมีจังหวะหยุดนะครับเพื่อนจะเห็นอยู่นะตอนนี้สี่นาทีในตอนนี้ครับตัดแบบยาวๆเลยให้เพื่อนเห็นตรงนี้นะครับมันจะมีจังหวะหยุดนะครับบ้างเพราะว่าบาโซ่ตัวนี้ร้อนมากแล้วก็ระบบที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าทั้งสองข้อข้อที่หนึ่งคือเรานะครับก็ตัดไม้ทีละครึ่งเอานะครับเราก็สามารถตัดได้แน่นอนแล้วก็หมุนวนไปนะครับต่อให้เป็นไม้อยู่บนต้นหรือว่าไม้ที่เราเอามาทำท่าในการตั้งตัดอย่างเงี้ยเราก็ตัดได้แต่สองเลยคือระบบน้ำมันเนี่ยผมจะบอกเลยว่าถ้าเราตัดจนเครื่องเขาร้อนนะอันนี้ถ้าเป็นท่อนแรกเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าสมมติว่าเราจะตัดเพิ่มอีกหนึ่งท่อนเนี่ยตัวเครื่องของบาโซ่เนี่ยเขาจะร้อนมากแล้วก็มอเตอร์เขาก็เริ่มเกิดความร้อนแล้วตรงวงจรบอร์ดเขาจะตัดเมื่อวานมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ผมตัดไปสองแว่นแล้วเขาตัดแล้วเขาดับไปเลยแม้กระทั่งกดแบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าเครื่องดับเลยผมก็สงสัยว่าทำไมนะลองเอาแบตเตอรี่อันใหม่มาเปลี่ยนก็ไม่หายนะครับแต่มีวิธีการเดียวเลยผมเอาน้ำมันมาเติมเมื่อวานนี้ปุ๊บปรากฏว่าเติมน้ำมันเข้าไปปุ๊บตัวเครื่องทำงานได้ต่อปกติครับเนาะหลังจากที่น้ำมันวิ่งหล่อลื่นแล้วตัวนี้เขาระบบตั้งตึงโซ่อย่างแจ่มบาโซ่อย่างใหญ่นะครับใหญ่เท่าๆกับเลื่อยยนต์เลยสามารถใส่โซ่เลื่อยยนต์ได้ สามทับแปด การันตี by แจ็คเชี่ยวชาญที่สำคัญนะครับมอเตอร์ทำงานหนักรอบ สี่พันห้าร้อย รอบแบบหนักๆถังน้ำมันนะครับได้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรอยู่ข้างในนี่เติมได้เยอะมากแบตเตอรี่ สี่แอมป์ตัดไปเลยเพื่อนๆเพื่อนผมตัดต้นไม้ให้เพื่อนไปดูแล้วใช่ไหมต้นตะกูยักษ์นะครับอยู่ข้างๆนะตัดไปหนึ่งชั่วโมงหกสิบท่อนแบตเตอรี่ยังอยู่สองขีดอยู่เลยแล้วไม้ท่อนนี้ครับผมตัดไปแล้วแบตเตอรี่ก็ยังอยู่สองขีดอยู่เลยเพื่อนเท่ากับเพื่อนนะเอาไปตัดต้นไม้ทั้งต้นท่อนๆได้เลยนะครับใครบอกว่าอยากตัดทั้งวันแนะนำแบตเตอรี่สองก้อนครับระบบครบจบถึงขนาดนี้ Masaru เขาจัดให้ในประกันทั้งหมดเจ็ดเดือนนะครับใครสนใจผมปักพิกัดปักหมุดตะกร้าไว้ให้ตรงนี้ของพร้อมส่งหนึ่งในสองวันถึงแน่นอนการันตี by แจ็คเชี่ยวชาญนะครับ